ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หลายๆคนน่าจะได้ยินข่าวแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคู่แข่งของ Twitch โดยตรงใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าอะไรกันที่มันทำให้ถูกมองว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับสแกมเมอร์และในวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของ Kick แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งน้องใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรเถื่อนสุด dark มากๆ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าครับ กลับมาอีกครั้งกับ G Fuel รสชามะนาวจากเกม Resident Evil 3 แบบกระปุก และรสจากเกม Dead by Daylight รวมไปถึงอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะที่มีให้เหล่าเกมเมอร์จับจองกันได้แล้ว ทั้งแบบกระปุกและก็ซองแบ่งที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ ใครสนใจสั่งซื้อที่ร้าน Gamery Shop ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ โดย Kick นั้นก็เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาได้ไม่นาน โดยมันก็ได้รับการขนานนามจากหลายๆคนว่า นี่คือแพลตฟอร์มที่จะแซงหน้า Twitch ในอนาคต อีกทั้งแพลตฟอร์มนี้เองก็ยังได้ streamer ชื่อดังอย่าง Trainwreck เข้ามาเป็นตัวตั้งตัวตี และดันให้เป็นที่รู้จักอีกด้วย ซึ่งเมื่อมาดูว่าใครเป็นผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มดังกล่าวนั้น เราก็จะเห็นว่าคนที่ก่อตั้งก็คือ Stake.com เว็บไซต์พนันออนไลน์ของคริปโต ที่รับความนิยมอย่างมากจากเหล่า streamer แต่แล้วทาง Twitch เองก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ streamer หลายคนนั้นมาไลฟ์เล่นการพนันบนแพลตฟอร์มของพวกเขา ก็เลยได้มีการแบนเกิดขึ้น และทาง Trainwreck เองนั้นก็เป็นหนึ่งใน streamer ชื่อดังของ Twitch ที่เน้นทำคอนเทนต์ทั้งเล่นเกม แล้วก็เล่นพนันออนไลน์ไปด้วย ซึ่งการแบนการไลฟ์เล่นการพนันของ Twitch นั้น ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทาง Trainwreck เลือกที่จะโปรโมทแพลตฟอร์มอย่าง Kick แบบที่หลายๆคนตั้งข้อสันนิษฐานกัน อย่างไรก็ดี สิ่งที่น่าดึงดูด streamer หลายๆคนให้สนใจแพลตฟอร์มนี้เลยนั้น ก็คือการแบ่งเปอร์เซ็นต์ของรายได้จากการสตรีม โดย Kick นั้นจะแบ่งรายได้จากการกด sub ให้กับ streamer เป็นจำนวน 95 ต่อ 5%ในส่วนของ 95%นั้น streamer จะเป็นคนได้รับ อีกทั้งรายได้จากการ donate ของคนดูนั้น streamer ก็จะได้รับแบบ 100%เรียกได้ว่าใจป้ำสุดๆเพราะว่าถ้าเทียบกับ Twitch แล้ว การแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้ของ Twitch นั้นเรียกได้ว่าโหดเอาเรื่องอยู่ เพราะว่า streamer ที่อยู่ในระดับไม่ดังมาก ก็จะโดนแบ่งแบบครึ่งต่อครึ่ง หรือว่า 50 ต่อ 50 แต่ว่าถ้า streamer คนนั้นเริ่มเป็นที่โด่งดัง และสามารถดึงดูดคนดูได้แล้ว ก็จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นเป็น 70 ต่อ 30 แม้ว่าจะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น แต่มันก็ไม่สามารถเทียบได้กับ 95% ที่ Kick นั้นเป็นคนแบ่งให้ แถมยังมีการสัญญาว่าจะให้รายได้ที่มั่นคงกับ streamer ด้วยการนับชั่วโมงการเข้าชม และยอดวิวของการ live stream ของ streamer คนนั้นๆอีกด้วย โดยการที่ Kick นั้นแบ่งเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็มีที่มาจากความที่ต้องการดึงดูด streamer เล็กๆ ไปจนถึงระดับกลางๆ เพื่อที่จะให้ย้ายแพลตฟอร์มมาที่พวกเขา ซึ่งทาง Trainwreck เองนั้นก็ได้กล่าวไว้ว่าที่ Kick ทำแบบนี้เพราะว่า Twitch เองนั้นเอาแต่สนใจ streamer ชื่อดังในแพลตฟอร์มของตัวเอง และก็แทบจะไม่เอาใจใส่ streamer ระดับกลางลงมาเลยด้วย แต่การจะแบ่งรายได้ขนาดนี้ หลายๆคนก็สงสัยว่า Kick นั้นจะทำเงินจากไหน แน่นอนว่ารายได้หลักจากแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็มักจะมาจากการโฆษณา แต่สำหรับ Kick นั้นโฆษณาเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ แต่สำหรับรายได้หลักนั้นก็มาจากการสปอนเซอร์ของเว็บพนันออนไลน์ทั้งหลาย หลังจากการที่ Trainwreck นั้นทำการพูดถึงและโปรโมตตัวของ Kick อยู่บ่อยๆ ในวันเปิดตัวนั้น มันก็มี streamer มากกว่า 200,000 คนด้วยกันที่เข้าไปสมัครใช้งานแพลตฟอร์มดังกล่าว แต่ว่าเมื่อหลายๆคนได้เข้าไปใช้งานนั้นก็พบว่า สิ่งที่ Kick ได้เคยโฆษณาไว้ มันกลับไม่ได้เป็นตามที่พวกเขาได้กล่าว เพราะว่าหน้าตาของ Kick เองนั้น ดูๆแล้วมันก็แทบไม่ต่างจาก Twitch เลย อีกทั้งถ้าย้อนมองไปที่คำโฆษณาของ Kick ที่บอกว่าช่วยสนับสนุน streamer รายย่อย ให้มีโอกาสเติบโตได้ มันก็แทบจะไม่มี เพราะว่าหน้าต่างแนะนำ streamer บนเว็บนั้น กลับเอา streamer ที่มีคนดูเยอะๆมาโชว์เท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้ Kick นั้นแตกต่างจาก Twitch เลย ก็คือเรื่องของเงื่อนไขการใช้งาน หรือว่า Term of Service ที่ Kick นั้นจะให้อิสระเป็นอย่างมากกับเหล่า streamer รวมไปถึงการเปิดโอกาสให้ไลฟ์เล่นพนันออนไลน์ได้ โดยขึ้นอยู่กับประเทศของผู้ใช้งานว่าการพนันนั้นผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้าเกิดไม่ผิดกฎหมาย streamer ก็สามารถไลฟ์เล่นการพนันได้อย่างอิสระ นอกจากการพนันแล้วกฎการให้บริการของ Kick นั้นก็แทบไม่มีอะไรที่แตกต่างจาก Twitch เลยด้วย อีกทั้งการบอกว่าจะทำให้กฎนั้นชัดเจนกว่า Twitch มันก็แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่บอกเลยแม้แต่น้อย เพราะว่ากฎการให้บริการบางอย่างนั้น มันก็คลุมเครือ จนทำให้หลายๆคนนั้น กังวลว่าจะโดน Kick แบนแบบไร้สาเหตุเหมือน Twitch ถึงแม้ว่าจะมีการบอกว่าการไลฟ์เล่นพนันบน Kick นั้น เป็นสิ่งที่ทำได้อย่างอิสระ แต่ว่าตัวของแพลตฟอร์มเองนั้นก็ได้มีการกำหนดอายุในการเข้าชมว่าผู้ใช้งานที่จะเข้าไปดูคอนเทนต์ไลฟ์การเล่นพนันได้นั้น จะต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป แต่เอาเข้าจริงแล้ว หลายคนที่ใช้แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยก็มักจะปลอมอายุ และก็ยังสามารถเข้าไปดูคอนเทนต์ไลฟ์เล่นพนันได้ ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนงงเป็นอย่างมากว่าทำไมมันถึงมีความหละหลวมแบบนี้ อีกทั้งในแพลตฟอร์มเองก็ยังมีการไลฟ์ที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์พูดถึงประเด็นละเอียดอ่อนจาก streamer รวมไปถึงการไลฟ์ดูสื่ออนาจารจนทำให้หลายๆคนนั้นเกิดการตั้งคำถามว่า ถ้าเกิดการโฆษณานั้นคือสิ่งที่จะทำให้ Kick มีรายได้ แล้วการจัดการที่หละหลวมแบบนี้โฆษณาเจ้าไหนจะอยากเป็นสปอนเซอร์กันล่ะ อันนี้เราไม่นับสปอนเซอร์จากเว็บพนันนะครับ ด้วยเหตุผลทางด้านของการเงินเช่นนี้ มันก็เลยทำให้หลายคนเกิดความกังวลที่ว่าอนาคตของ Kick นั้นอาจจะต้องดับลงเหมือนกับแพลตฟอร์มที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อย่าง Mixer หรือไม่ และถ้านำไปเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเจ้าใหญ่อย่าง Twitch ที่มี Amazon เป็นเจ้าของ YouTube ที่มี Google คอยหนุนหลังล่ะ รวมไปถึง Facebook ที่มี Meta เป็นคนคอยควบคุม มันก็เลยทำให้ Kick ที่เพิ่งออกมาเป็นน้องใหม่ไฟแรงของวงการ ดูแล้วก็ค่อนข้างจะด้อยกว่าในคู่แข่งทุกอย่าง ถึงแม้จะมีนโยบายด้านการเงินที่ดึงดูด streamer ก็ตาม ในปัจจุบันเองแพลตฟอร์ม Kick นั้นก็เริ่มมีผู้ใช้งานเข้ามามากขึ้น รวมไปถึงมี streamer เข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้ ตัวอย่างที่เป็นที่พูดถึงหนาหูเลยนั้น ก็คือ adinross streamer ชื่อดังจาก Twitch ที่เพิ่งโดนแบนมาถาวรสดๆร้อนๆในข้อหาการกระทำขัดต่อกฎของ Twitch และสาเหตุนี้ก็เลยทำให้เอดินได้ย้ายมาในแพลตฟอร์ม Kick นั่นเอง แน่นอนว่า adinross เองนั้นเมื่อมายัง Kick แล้ว ครั้งหนึ่งเขาก็เคยทำการไลฟ์เข้าเว็บส้มดำซึ่งเป็นเว็บหนังผู้ใหญ่ โดยในการไลฟ์ครั้งนั้นก็เป็นการไลฟ์แบบโจ่งแจ้ง เปิดให้ผู้ชมได้เห็นแบบเต็มๆ แต่หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบน Twitch เจ้าตัวก็โดนแบนไปแล้ว แต่นั่นมันไม่ใช่สำหรับที่ Kick เพราะว่าเอดินนั้นไม่โดนแบนจากการเปิดเว็บหนังผู้ใหญ่ แม้ว่าเงื่อนไขการให้บริการนั้นจะระบุอย่างชัดเจนว่าห้ามสตรีมเนื้อหาประเภทนี้ โดยการที่เจ้าตัวนั้นไม่โดนแบนก็อาจจะมาจากการที่พวกเขาเป็นหนึ่งใน streamer ตัวตึงของแพลตฟอร์ม ที่เพิ่งเซ็นสัญญากับ Kick ไปแบบสดๆร้อนๆ ด้วยจำนวนเงินที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ streamer โดยแหล่งข่าวได้ระบุไว้ว่าเงินในสัญญานั้นมีมากกว่า Shroud และก็นินจาได้รับจาก Mixer เสียอีก ซึ่งข่าวลือก็ได้บอกว่าเอดินนั้นอาจจะได้เงินจากสัญญาจ้าง Kick มากถึง 150 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 5,000 ล้านบาท แต่ว่าทางเจ้าตัวและ Trainwreck เองนั้นก็ได้ออกมากล่าวว่าที่ข่าวลือพูดมานั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ถึงกระนั้นแม้ว่าเราจะพูดถึงหลายประเด็นสำหรับ Kick แน่นอนว่าเราเองก็ได้เข้าไปสำรวจคอนเทนต์และการ live stream ของเหล่า streamer แพลตฟอร์มมาแล้ว โดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการไลฟ์เล่นการพนันออนไลน์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และรองลงมาก็คือคอนเทนต์พูดคุยกับ streamer ผู้หญิงที่ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น และที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับ 3 ก็คือการไลฟ์เล่นเกม แน่นอนว่าเหล่า streamer ที่ย้ายมาที่ Kick นั้น ก็ล้วนแต่มีเหตุผลของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการอยากลองหาโอกาสใหม่ๆ การหลีกเลี่ยงการโดนแบนจาก Twitch เพราะคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสม รวมไปถึงเหล่า streamer หญิงเองก็ยังย้ายมาแพลตฟอร์มนี้ เพราะว่ามีอิสระในการโชว์เรือนร่างที่มากกว่า ด้วยความที่คอนเทนต์บนแพลตฟอร์ม Kick นั้น มันค่อนข้างจะอิสระจนเกินไป รวมไปถึงมีสปอนเซอร์ใหญ่เป็นเว็บพนันออนไลน์แล้ว มันก็อาจจะทำให้ผู้คนบางส่วนเกิดการตะขิดตะขวงใจได้ และทาง Trainwreck เองนั้นก็ได้ออกมากล่าวในทำนองที่ว่า ถ้าเกิดรู้สึกไม่สบายใจที่แพลตฟอร์มมีสปอนเซอร์เป็นเว็บพนันก็ยังไม่ต้องมาแพลตฟอร์มนี้ก็ได้ และเขาเองก็ยังบอกว่าเมื่ออนาคตมาถึงทุกคนก็จะได้เห็นสิ่งที่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งควรจะเป็น ซึ่งการออกมาพูดแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยมากขึ้น เพราะว่าถ้า Kick อยากจะให้ผู้คนเข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มจริงๆแล้วก็ มันก็ควรจะมี roadmap หรือเงื่อนไขการให้บริการชัดเจนกว่านี้ เพราะว่าในตอนแรกที่มันเปิดตัวมาได้ มันมีแต่ความวุ่นวาย streamer ไลฟ์เล่นการพนันอย่างโจ่งแจ้ง บาง channel ก็ไลฟ์ดูหนังผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ทำเองมันซะเลย นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีไลฟ์ดูหนังเถื่อน หรือพวกหนังชนโรงอีกด้วย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนที่หนึ่งก็ว่าได้ แต่ว่าทาง Kick นั้นก็กลับไม่สามารถควบคุมได้ หรือไม่ก็อาจจะปล่อยปละละเลยก็อาจจะเป็นได้เช่นเดียวกัน และด้วยความที่มันไม่มีระบบจัดการที่ชัดเจนแบบนี้ บวกกับคอนเทนต์ส่วนใหญ่ที่ไม่เหมาะสมแล้ว มันก็เลยทำให้หลายๆคนมองว่าสำหรับ Kick แล้ว มันก็ยังเป็นการไกลที่สามารถเทียบชั้นได้กับ Twitch แต่แน่นอนว่าการแข่งขันย่อมส่งผลต่อธุรกิจ รวมไปถึงแพลตฟอร์มในการให้บริการอีกด้วย เพราะว่ามันจะทำให้ผู้ใช้บริการนั้นตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาแพลตฟอร์มให้ดียิ่งขึ้น เพื่อรักษาฐานผู้ใช้งานของตัวเองเอาไว้ ในตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถบอกอะไรกับ Kick ได้มากนัก เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มเองก็ยังเปิดตัวมาได้ไม่ถึงครึ่งปี แถมยังมีผู้ใช้งานที่ไม่มากเมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่สิ่งที่เราจะต้องจับตาดูเลยก็คือสิ่งที่ Kick ได้ให้สัญญาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งรายได้แบบ 95 ต่อ 5 รวมไปถึงการทำให้แพลตฟอร์ม Kick นั้น กลายเป็นแพลตฟอร์มต้นแบบของสิ่งที่แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งควรจะเป็น ซึ่งจุดนี้มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกเราได้ว่ามันจะประสบความสำเร็จ หรือมันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือน Mixer หรือไม่ และใครที่เคยได้เข้าไปใช้งานแพลตฟอร์ม Kick มาก่อนแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อด้อยอย่างไรเมื่อเทียบกับ Twitch หรือว่ามันอาจจะเป็นอีกด้านเป็นด้านมืดของการสตรีมมิ่งก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของ Kick แน่นอนว่ามันอาจจะได้ชื่อว่าเป็น Twitch Killer แต่ถ้าเทียบแล้วมันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น หรือว่าอาจจะไปถึงขั้นนั้นได้ก็จริง แต่ว่าเป็นด้านตรงข้าม เป็น dark side เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนก็ได้ ซึ่งสำหรับ Twitch เองนั้นก็มี streamer หลายคนด้วยกันที่โดนแบนจนหัวเสียกันมานักต่อนัก หนึ่งในนั้นก็คือเดลเลอร์ ซึ่งถ้าหากใครอยากรู้เรื่องของเขาก็สามารถกดรับชมได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่นี้เลยนะครับ